สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหนุ่มใต้หลงถิ่นนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าผมมีลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหา ไลน์หน้าจอมืดนะครับ แล้วก็เข้าแอปไม่ได้แอปเด้งออกนะครับ ปรากฏว่าในโทรศัพท์บางรุ่นนะครับ บางเครื่องเนี่ย พอเข้าไปใน Play Store แล้วค้นหาแล้วนะครับ ไม่มีปุ่มให้ถอนการติดตั้งนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูวิธีนี้นะครับ ให้เข้าไปใน Play Store เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค้นหา Google Chrome ครับ นี่นะครับ ค้นหา Google Chrome นะครับ พอเจอแล้วให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆอัปเดต Google Chrome นะครับ หรือบางท่านไม่มีให้อัปเดตก็ลองถอนการติดตั้งดูนะครับ พอดีวิธีนี้มีเพื่อนๆแจ้งเข้ามาในคอมเมนต์ของคลิปที่ผมได้ลงไปเมื่อเช้านะครับ มีหลายท่านที่ทดลองแล้วทำได้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้หรือเจอปัญหาอื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ แจ้งเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีอัปเดตให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มใต้หลงถิ่นให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ